สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ที่รวบรวมคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญวิชาพยากรณ์แขนงต่างๆ แม่นยำชี้ชัดตรงประเด็น โดยดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาพันธ์บุรณะเป็นผู้ดำเนินรายการ และได้เรียนเชิญอาจารย์พิชญานะคะฐิตะภวังค์นะคะ สวัสดีค่ะ หรืออาจารย์เรียกกันง่ายๆเนาะอาจารย์เต่านะคะ และอาจารย์เต่าก็มีสมญานามว่าเต่าลอตโต้
ค่ะ
ซึ่งมีแฟนคลับเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมก็โชคดีมากเลยค่ะ ที่อาจารย์เต่าสละเวลานะคะ มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในคลิปนี้นะคะ อาจารย์เต่านะคะ นอกจากจะเป็นผู้ที่สอนเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยตามสถาบันต่างๆนะคะ รวมทั้งที่สมาคมด้วยนะคะ อาจารย์เต่าก็ยังมีชื่อเสียงทางด้านที่ว่าหาเลขเด็ดนะคะค่ะก็มีแฟนคลับเยอะแยะเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราลองมาฟังกันดูว่าอาจารย์เต่าจะเอาอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ ก็
อาจารย์คะเราเริ่มจากอะไรดีเอ่ย
เริ่ม เริ่มจาก
วันที่1เมษานะคะเริ่มจากวันที่1 เมษา
วันที่1 เมษา ดาว ดาวบนท้องฟ้านะคะ
ค่ะเพราะว่าดาวมันมีอิทธิพลใช่ไหมคะอาจารย์อิทธิพลกับเลขเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้โดยหลักนะคะที่เวลาจะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ดาวเลขเด็ดเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะใช้ทั้งดวงดาวบนท้องฟ้านะคะในวันนั้น
ค่ะ และ
และใช้สูตรด้วยนะคะใช้สูตรเป็นเคล็ดลับ
สูตรเคล็ดลับของอาจารย์เต่าเนาะ
ใช่ค่ะจะมีสูตรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจากดาวบนท้องฟ้าอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันสำคัญหลายตัวมากเลย
อืม
มัน
ไม่รู้จะเอาตัวไหนเนาะ
เอาอย่างเช่นในวันนี้นะคะดาวบนท้องฟ้าที่สำคัญเนี่ยมีตั้งแต่เลข8
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะมีตั้งเลข8เนี่ยตรงจุดนี้เด่นนะคะแล้วก็มี
เดี๋ยวเราเอาไปทุกดาวก่อนดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะก็ไล่ตั้งแต่ดาวบนท้องฟ้าในวันที่1นะคะเริ่มตั้งแต่ราศีเมษก่อนเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะ ราศีเมษเนี่ยจะมีดาวมฤตยู
ค่ะ
นะคะโคจรอยู่ที่ราศีเมษ
ค่ะ
ระยะองศา13องศา39ลิบดา
ค่ะ
นะคะต่อไปทางทิศตะวันออกของดาวมฤตยูก็คือดาวอังคารนะคะดาวอังคารเนี่ยก็คือเลข3เพิ่งย้ายราศีเข้ามาที่
ค่ะ ค่ะ
ราศี พฤษภนะคะในวันที่ 22มีนาคม
ค่ะพฤษภค่ะ ก็เพิ่งย้ายเนาะค่ะ
เพิ่งย้ายนะคะแต่ตำแหน่งของดาวเนี่ยไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเพราะตำแหน่งเป็นปลากนะคะเป็นปลาก
ค่ะ อ๋อก็อ่อนมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ
ราหู
ดาวราหู
ค่ะ
นะคะดาวราหูอันเนี้ยใช้ระยะเวลาในการอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ย1 ปีครึ่งนะคะระยะองศาดาวราหูคือ27องศา56ลิบดานะคะราหูเนี่ยเป็นราศีเป็นดาวธาตุลม
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นธาตุลมได้ปกิณกะโชคนะคะ
ลมด้วย ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมองว่าดาวราหูเลข8เนี่ย จะเด่นจาก
อืม
อะไรเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีหนึ่ง
โอเค
นะคะ
จำไว้นะคะ
ต่อไป
มาที่
ค่ะ ราศีพิจิก
ค่ะอันอื่นไม่มีดาวเลยนะคะก็มาที่พิจิกค่ะมีพระเกศค่ะ
นะคะ ไม่มีดาว มาที่พิจิก ค่ะพระเกศ9นะคะพระเกศ9องศาก็คือ19องศา35ลิบดา
ค่ะ ค่ะ
นะคะพระเกศ9อยู่ในราศีธาตุน้ำจริงๆตำแหน่งของเขาเนี่ยถือเป็นนิจ
เป็นนิด
เป็นนิจ
อือฮึ
ค่ะ นะคะ ต่อมา <coughs> ทางทิศตะวันออกของพระเกศนะคะก็คือราศีธนู
ธนูค่ะ
<coughs> จะมีดาวพระเคราะห์เกาะกลุ่มกัน2ดวงก็คือดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ
ค่ะ
องศาของดาวพฤหัสคือ2องศา28ลิบดา
โอ้ยังน้อยนะอาจารย์เนาะ
ใช่แล้วอยู่ในอันเนี้ยเขาเรียกว่าอยู่ในนวางขาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคือนวางลูกที่ย้ายเข้ามาจากราศีพิจิกธาตุน้ำเข้าราศีธาตุไฟ จริงๆแล้วเนี่ยนวางลูกนี้ก็ไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่ นะคะ
โทษค่ะ
และเกาะกลุ่มกับดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยมีระยะองศาเท่ากับ21องศา51ลิบดานะคะระยะของดาวเสาร์องศาของเสาร์กับพฤหัสเนี่ย ห่างกันเยอะนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาถึงราศีกุม นะคะราศีกุมจะมีดาวพระเคราะห์เกาะเกี่ยวกันทั้งหมด3ดวงคือดาวจันทร์นะคะดาวพุธและก็ดาวศุกร์นะคะโดยที่ดาวศุกร์เนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาอาจารย์นะคะเพิ่งย้ายเข้ามาได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ
ค่ะ
ระยะองศา อยู่ที่10องศา42ลิบดานะคะย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่23มีนาคมแล้วอยู่กับดาวคู่ธาตุด้วยคือดาวพุธนะคะดาวพุธ
ค่ะ
มีระยะองศาเท่ากับ19องศา 29ลิบดา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็อยู่กับดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์ระยะองศา9องศา3ลิบดา
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือที่ราศีมีนนะคะจะมีดาวอาทิตย์อยู่นะคะอาทิตย์นี่ก็อยู่ระยะองศา17องศา34ลิบดานะคะได้ตำแหน่งอุจจาวิราช
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันเนี้ยเป็นดาวพระเคราะห์ที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าในวันจันทร์ที่1เมษายน
ค่ะ ค่ะ
นี้ค่ะอาจารย์
และจากตรงนี้นะคะอาจารย์คะเราก็เดาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ แล้วอันไหนที่จะมีอิทธิพลแรงๆในวันนั้นนะคะอาจารย์ ราหูตัวหนึ่งล่ะ
ค่ะคือในวันที่1 เมษายนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงเวลาที่สำคัญในวันนั้นเนี่ยนะคะ
ช่วงเวลานี้ค่ะ
ประมาณบ่าย3 โมง
ค่ะ ค่ะ
45 ถึง 50 เนี่ย
ค่ะ
ลัคนาจะอยู่ที่ราศีสิงห์
ค่ะ
นะเพราะนั้นอาจารย์ต้องดู 3 ตัวเนี้ยนะคะจะถือว่าเล็งละ
อืมเอามันเล็งกันเลย 2 4 6
ใช่เล็งละ 2 4 6 นะคะ
ค่ะ
แล้วดาวเลข 6 ดาวศุกร์เนี่ย
มันเพิ่งย้าย
มันเพิ่งย้ายราศีเข้ามาแล้วมันอยู่กับดาวคู่ธาตุน้ำซึ่งเสริมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่กับดาวจันทร์เขาเรียกว่าจันทร์พิลมคู่จันทร์พิลมศุกร์พิลมนะคะเพราะนั้นก็อาจารย์ก็เลยให้ความสำคัญไปที่เลข
ค่ะ คู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
6 นะคะเลข
อืมค่ะ
6 ตัวหนึ่งละนะคะ
ค่ะหกตัวหนึ่งค่ะ
เลข 6 ตัวหนึ่งที่ชอบนะคะ
ค่ะ
ต่อไปที่ชอบอีกอันก็คือเลข 8 นะคะ
ค่ะ
เลข 8 ก็อย่างที่บอกว่า
เป็นลาภะของลัคนา
8 ปกิณกะโชคนะคะแล้วเป็นภพลาภะของ
ค่ะ ค่ะ ลัคนา
ลัคนาใน
ค่ะ
ช่วงจังหวะ
นั้น
ที่วันที่
อ่า
1 เมษายนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะก็คือได้
อ่ะได้สองตัวแล้วนะคะหกแปด
สองตัวแล้ว นะคะ 8
ค่ะหกกับแปดค่ะ
ที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือเลข
ค่ะ
7 ค่ะชอบอีกตัวหนึ่งก็คือเลข 7 อันที่ 3 นะคะ
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าเลข 7 เนี่ยนะคะถ้าพูดถึงระยะองศานะคะของเลข 7 ของดาวเสาร์ ในช่วงวันนั้นเนี่ยได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอุด
ค่ะ
นะคะได้ตำแหน่งอุดแล้วก็ใกล้กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ใกล้กับ ลัคนาตรงจุดนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าสำคัญอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วตามสูตรที่ทำมาเนี่ยมันก็จะมีเลข
ค่ะ
7 มีเลข 6 แล้วก็มีเลข 8 ด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งอันนี้ 3 แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ก็จะมีที่สำคัญ นะคะอีก
รู้สึกเราไปสี่แล้วนะอ๋ออ๋อสามค่ะสามค่ะ
3 ค่ะก็คือ 6 8 แล้วก็ 7 นะคะแล้วที่ชอบอีกก็คือเลขเราลองมาดูนะคะอาจารย์เลข 9 นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เลข 9 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งย้ายราศีนะคะ
ค่ะ
ย้ายราศีเข้ามาที่ นี้นะคะ
ค่ะเข้ามาที่พิจิกค่ะ
ที่พิจิกเดี๋ยวนะคะอาจารย์ เลข 9 ย้ายเข้ามาเมื่อวันที่ 13 มีนาคม
อืมค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยดาวเนี่ยเวลาเพิ่งยกย้ายราศีเนี่ย
มันมีแรงเนาะค่ะ
ค่อนข้างมีอิทธิพล
มีอิทธิพล
ทีนี้
ไม่ว่าจะย้ายเข้าหรือย้ายออกเลยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
เมื่อ ใช่ทีนี้เมื่อ 16 มีนามัน ไม่มาไปเลยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ต้องระวังเลข 9 นะคะ
ค่ะ
เนี่ยเลข 9 ต้องระวังนิดนึงนะคะ
<coughs> ค่ะ ค่ะ
ต่อมา 4 ตัวละ
สี่ตัวละค่ะ
ต่อมาที่ชอบอีกตัวก็คือเลข 0
ค่ะมฤตยูค่ะ
เพราะเลข 0 เนี่ยเวลาองศาของดาวมฤตยูเนี่ยมันไป นะคะมันไปเกาะกลุ่ม กับลัคนาเวลาหวยออกเลย
อืมค่ะ
นะคะองศาของดาวมฤตยู
ค่ะ
นะคะซึ่งถามว่าเลข0ก็ชอบอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะคะเพราะนั้นเอาอย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวเรายกกระดานเลยดีไหม
ค่ะ แถมอีกสักตัวของที่
แถมอีกถ้าแถม2ตัวเลยอาจารย์แถมเลข1 กับเลข 2 นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ใจดี โอ้ใจดีแถมมาสองตัวค่ะ
ลองดูเลข1 กับเลข2เพราะเลข1เนี่ย
ค่ะ ได้ตำแหน่ง
ก็คือดาวอาทิตย์
ค่ะ
ค่ะได้ตำแหน่งแล้วเพิ่งยกย้ายราศี
อ๋อค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ แล้วจันทร์ล่ะคะอาจารย์ให้เพราะอะไรเอ่ย
จันทร์เพราะมัน
เพราะเป็นวันจันทร์
เป็นเพราะมันเล็งลัคนาแล้วก็มันอยู่กับดาวคู่มิตรอาจารย์เห็นไหม
อ๋อค่ะ อ๋อใช่เลยอ่ะงั้นเราก็
จันทร์อยู่กับพุธค่ะ
เอาอีกกระดานหนึ่งนะคะอาจารย์เอามาสรุปให้ท่านผู้ชมเห็นเลยชัดๆกันเลยใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายเลยนะคะเราเปิดแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
ถ่ายรูปเลยค่ะก็เป็นเลขเด่นของอาจารย์เต่านะคะอาจารย์พูดอีกทีไหมมีอะไรบ้าง
ค่ะก็มีนะคะลองจับดูก็คือลองยึดที่เลข8ดู
ค่ะอาจารย์ไว้ตรงกลางเลยนะคะเลข 8
นะคะ ลองยึดที่เลข 8 นะคะแล้วก็เอา8เนี่ยจับนะคะ7 8อย่างนี้นะคะ7 8 8 7 8 9 9 8 8 0 0 8
อื
8 6 6 8แบบนี้นะคะ
มค่ะ ค่ะ
เรียงกันแล้วว่า1กับ วงเล็บ2นี่ก็คือแถมให้
แถมให้
นะคะ เผื่อใคร
มีอะไรเป็นพิเศษไหมคะเห็นอาจารย์ใส่สีแดงเนี่ยแล้ววงเล็บเอาไว้เนี่ย
เสียดายไงคะอาจารย์คือจะทิ้งไปก็เสียดายเพราะว่าเห็นว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาอยู่กับดาวพุธแล้วอยู่กับดาวศุกร์
เสียดาย <laughs> อืมเขาเป็นมิตรกันหมดเนาะค่ะ
แล้ว ใช่แล้วยังเล็งลัคนาด้วย
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าทิ้งเขาเท่าไหร่นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ลองเล่นดูนะคะอาจารย์ค่ะนอกจากจะจับ8ไปประกบตรงนู้นนี้แล้วก็แต่ละตัวก็ได้ใช่ไหมคะลองประกบกันเอง
ก็ลองประกบกันเองตามชอบนะคะเพราะว่าเลขพวกเนี้ยอย่างที่บอกว่าเลขพวกนี้นะคะ
ค่ะ
มันเป็นเลขซึ่งเอามาจากอิทธิพลของดาวบนท้องฟ้าในวันนั้นแต่อาจารย์เต่าอะนะคะอาจารย์เจี๊ยบทราบไหมว่าจะมีสูตร
ค่ะ อาจารย์ค่ะ ทำไมคะ ค่ะ
นะคะมีสูตรที่จะนำมาใช้ในการคำนวณหาเลขชุดด้วย
อืมค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งไอ้จุด
เลขชุดแปลว่า
เลขชุดก็คือ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะก็คือแบบนี้นะคะเลขชุดแต่ว่าอันนี้
อันนี้คืออาจารย์จับไปให้แล้ว
จะโชว์แป๊บเดียวนะคะ
ค่ะ
จะโชว์แป๊บเดียวลองดูนะคะ
อ่ะใครจะถ่ายก็ถ่ายแป๊บเดียว
ถ้าใคร เห็นไม่ชัดยังไงนะคะเข้าไปตามในเพจของอาจารย์พิชยา
ชื่อเพจว่าอะไรนะคะ
เพจอาจารย์พิชยาเต่าลอตโต้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลองไปตามดูนะคะ
ค่ะแล้วก็ add เป็น friend กันเลยใช่ไหมหรือเต็มละ friend <laughs> follow
กดละก ดไลค์ได้นะคะกดไลค์กดติดตามได้ซึ่งจะบอกเลขชุดนะคะแต่ที่มาที่ไปเนี่ยนะคะถ้าใครอยากรู้
ค่ะ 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 ค่ะ
ว่าที่มาที่ไปของเลขชุดพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาจากไหนเพราะ ตอนนี้เราจะใช้แค่อิทธิพลดาวบนท้องฟ้าอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
อาจารย์เพราะอย่างที่บอก
ค่ะ มันต้องมีสูตรด้วย
อิทธิพล อาจารย์ดูอิทธิพลดาวบนท้องฟ้าเนี่ย
โดยหลายดวงจับไม่ถูกค่ะ
มันเด่นไปหมดเลย จะเอาอันไหนล่ะ
ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ
มันตัดไม่ได้เพราะฉะนั้นจะต้องใช้สูตรในการนำมาคำนวณ
ค่ะ ใช้สูตร
ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะคืออย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณได้สัก2ตัว
ค่ะ
เนี่ย มันก็อะไรสร้างรายได้ให้ได้แล้ว
ใช่และใช้สูตรแล้วก็ใช้ประสบการณ์ของอาจารย์ที่เก็บสถิติไว้ด้วยนะคะ
ถูกไหมคะ ทำให้เกิดโชคเกิดลาภได้ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้เนี่ยนะคะก็เอามาเป็น สมนาคุณให้กับแฟนคลับของเรานะคะนอกจากจะเป็นแฟนคลับของอาจารย์เต่าแล้วด้วยยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ลองติดตามข่าวดูว่าอาจจะมีการเปิดสอน
ค่ะ ค่ะ เปิดสออ๋อค่ะ
นะคะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นี้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ลองติดตามดู
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาให้ชื่อเอาไว้เลยนะคะอาจารย์เห็นโอ้ยมีคนสนใจเยอะแยะอาจารย์จะได้รีบเปิดให้เร็วๆนะคะโทรมาที่
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
020449122 นะคะอาจารย์จะสอนที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอรวบรวมรายชื่อกันก่อนแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่คิดว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยจะมีโชคมีลาภไหมหรือว่าดวงเป็นยังไงนะคะใกล้จะสงกรานต์แล้วเนี่ยนะคะก็ <clears throat> มา ดูดวงกันได้นะคะก็ที่สาขาบางขุนนนท์ก็จะมีอาจารย์ผลัดกันมาดูให้นะคะหรือถ้าเผื่อจะใกล้ทางป้อมปราบก็เชิญที่ป้อมปราบได้นะคะแต่ถ้าอยากจะเรียนหาความรู้นะคะเป็นอาชีพเสริมเราเปิดสอนทั้ง3สาขาเลยค่ะที่วัดราชนัดดาที่ป้อมปราบและที่สาขาบางขุนนนท์นะคะก็
ค่ะ
<clears throat> มาเรียนเอาไว้นะคะเป็นอาชีพเสริมได้หรืออย่างน้อยก็เป็นเสน่ห์กับตัวเองนะคะดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่เพ ราะอันเนี้ยนะคะถ้าเกิดว่าได้ทั้งหลักของโหราศาสตร์ด้วยแล้วได้ทั้งจากสูตรเด็ดพิเศษด้วยเนี่ย มันก็เรียกว่า รวย
คนที่จะมาเรียนกับอาจารย์เนี่ย
เปลี่ยน เปลี่ยนฐานะได้ค่ะ
คนที่จะมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยต้องมีพื้นโหราศาสตร์มาก่อนไหมคะ
ไม่ต้องอะค่ะเพราะว่าเน้นสูตร
เน้นสูตรเนาะ
ช่วงหลังๆนี้เน้นสูตรแล้วเพราะว่าโหราศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยอย่างที่บอกว่า เอาง่ายๆอย่างเลข8เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ดาวราหูย้ายมาตั้งแต่วันที่ 22 กุมภานานแล้ว
นานแล้วอ่ะ ค่ะ
ทำไมเลข8ไม่ออกสักที ถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็สูตรนี่แหละจะเป็นตัวเข้าไปตัดว่า เมื่อไหร่
และอาจารย์มาเรียนกับอาจารย์นี่อาจารย์จะปล่อยสูตรเลยเหรอ
ที่เลข 8 ต้องปล่อยเลยคะ
นี่นะคะอาจารย์จะไม่มีกั๊กเอาไว้เลยนะคะ
<laughs> ต้องปล่อยค่ะ ไม่กักค่ะ
ถ้ายังไงนะคะก็ โทรมา ให้ชื่อไว้เลยนะคะว่าสนใจอยากจะเรียนใช้ชื่อวิชาว่าอะไรหาเลขเด็ดเนาะ
เลขเด็ดนำโชคค่ะ
เลขเด่นนำโชคนะคะจากอาจารย์เต่าหรืออาจารย์พิชยา
ลอตโต้อาจารย์เต่าลอตโต้
อันนะคะอาจารย์เต่าลอตโต้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์เต่ามากนะคะที่มาให้โชคมาให้ลาภนะคะกับท่านผู้ชมนะคะกดไลค์แล้วจะเพิ่มโชคถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ